สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Wolvesville นั่นเองฮะ วันนี้เราจะมาทำคลิปเทคนิคการหาเหรียญในเกมนี้นั่นเองครับเพื่อที่ว่าเราจะไปซื้อพวกให้แบบสมมติว่าเราเป็นหัวแคนแล้วก็คือเราจะซื้อชุดให้แคนนั่นเองฮะ แล้วก็หรือเราจะเอาเงินนั้นอะไปซื้อชุดที่ว่าเราอยากใส่ในพวกนี้ได้เลย โอเค เราไปดูกันว่าจะมีวิธีหาเหรียญจากไหนบ้างนะฮะ ไปกันเลย วิธีแรกก็ไม่ใกล้ไม่ไกลฮะ มากับการเติมเกมนะฮะ ก็ใช้เพชรในการซื้อนั่นเองฮะ ก็คือถามว่าเพชรเราได้จากไหนก็ได้จากการเติมฮะ หรือเพชรเราจะได้จากการล็อกอินรายวันนั่นเอง นี่ ล็อกอินรายวันก็จะมี สองสัปดาห์จะได้ร้อยเพชร เฮ้ยเจ็ดสิบเพชรนะ สองสัปดาห์ได้เจ็ดสิบเพชร อันนี้ขอเพิ่มเติมนะฮะ ในคลิปผมลืมบอกว่าเพชรสามารถแลกได้กี่ไอ้นี่นะกี่เหรียญเนาะ ก็สี่ร้อยห้าสิบเพชรสามารถแลกได้หกร้อยเหรียญเนาะ สามพันสี่ร้อยเพชรสามารถแลกได้ห้าพันเหรียญ ส่วน เก้าพัน เพชรสามารถแลกได้หนึ่งหมื่นห้าพันเหรียญ วิธีที่สองฮะ ก็คือการดูโฆษณาฮะ ดูโฆษณาและหมุนกองล้อฮะ ก็มีสิทธิ์ทั้งได้เงิน ตั้งแต่สิบบาทถึงสามสิบบาท และบวกเรามีโอกาสได้ชุดแล้วก็ดอกกุหลาบด้วยเนาะ วิธีการได้เงินในวิธีที่สามเลยก็วิธีเดียวกับอันแรกนะฮะ ที่ว่าคล้ายๆกันเลยก็คือล็อกอินรายวันฮะ สัปดาห์หนึ่งคุณจะได้เงินประมาณสองร้อยสิบบาทนะฮะ จากที่นับมานะ <laughs> ไม่รู้ว่าถูกเปล่า และวิธีการรับเหรียญแบบที่สี่ในเกมนี้นั่นเองฮะ ก็คือการเติม เติมพวกแพ็กเกจอะ เติมพวกแพ็กเกจนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะมีแพ็กเกจอันนึง หาก่อน เดี๋ยวทึดไม่มี อ่ะ นี่ ไอ้พวกแพ็กเกจเริ่มต้นแพ็กเกจเนี่ยพิเศษ ร้อยสิบบาทนะฮะ อันนี้ร้อยสิบบาท อันนี้สามร้อยนะฮะ ก็คือได้เหรียญทั้งสองอันเลย นี่แค่สองแพ็คนี้เท่านั้นนะ แล้วก็เทคนิคการหาเงินแบบที่สามอะคือการกดจัดอันดับนั่นเองฮะ นี่ฮะ ซึ่งการกดแต่ละครั้งเราจะใช้เหรียญห้าเหรียญแต่ต่อเกมนั่นเอง แต่ถ้าเราเล่นชนะฮะ ก็คือเราจะได้เงินคืนนั่นเอง รางวัลก็ตามนี้เลย ใช่แล้ว แล้วก็เมื่อเมื่อคุณเล่นจบซีซั่นของแรงค์แต่ละซีซั่นนะฮะ นี่ฮะ นี่ก็คือเงินรางวัลฮะ ถ้าคุณอยู่ตามอันดับที่กำหนดไว้นั่นเอง เย่ และนี่ก็คือเทคนิคการหาเงินทั้งหมดในเกม Wolvesville นั่นเองฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ว่ามีประโยชน์มากแค่ไหนนั่นเอง ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมครับ